สวัสดีครับ นัตตี้ ณัฐวุฒิ เรืองสติ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการบัญชี บัญชีคืออะไร บัญชีเป็นการรวบรวมข้อมูลและสรุปข้อมูลทางการเงิน ให้ออกมาในรูปแบบของงบการเงิน เริ่มตั้งแต่การวางระบบบัญชี วิธีการตรวจสอบ จนกระทั่งการให้คำปรึกษาทางด้านการบัญชีและการเงิน แค่มีเครื่องคิดเลขทุกอย่างก็ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว เมื่อจบหลักสูตรบัญชี สามารถประกอบวิชาชีพตามที่กฎหมายกำหนดได้เลย หรือเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐและเอกชน เช่น การทำบัญชี การสอบบัญชี ภาษีอากร วางระบบบัญชี บัญชีด้านการบริหารการศึกษา และเทคโนโลยีการบัญชี น้องๆ คนไหนที่อยากเป็นนักบัญชี สามารถเลือกเรียนหลักสูตรบัญชีบัณฑิตได้เลย บัญชีม.ฟาร์ยินดีต้อนรับน้องๆ ทุกคนนะครับ อยากบอกว่า ม.ฟาร์เปรียบเสมือนบ้านเลยล่ะครับ เนื่องจากคณาจารย์ทุกท่านสามารถเข้าถึงได้ง่าย หากมีคำถามหรือไม่เข้าใจในการเรียนการสอน หรืออยากให้ท่านอธิบายเพิ่มเติม ก็เข้าพบปรึกษาท่านได้เลย สามารถเข้าไปชมกิจกรรมการเรียนการสอนได้ที่ Facebook ภาควิชาการบัญชีฟาร์อีสเทอร์น แล้วมาเรียนด้วยกันเยอะๆนะครับ